โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Eat Fast Play Fast Channel อีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ Fast ก็อยู่กับน้องคนนี้เลยนะครับ ก็น้องคนนี้นะครับมีชื่อไทยๆว่ากางเกงในไข่เย็นนะครับโอ้โหชื่อน่ารักมากนะครับ ก็เป็นกางเกงในนะครับจากแบรนด์ของทาง GQ นั่นเองนะครับ ซึ่งฟ้าต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนที่ฟ้าจะได้ตัวนี้มาเนี่ยนะครับฟ้าได้มีโอกาสไป ทำธุระนะครับที่เยาวราชนะครับ ประกอบกับว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูร้อนเนาะอย่างที่เพื่อนๆก็น่าจะรู้สึกกันอยู่แล้วนะครับ ว่าแบบอากาศมันร้อนมากๆนะครับ แล้วก็เยาวราชก็เป็นพื้นที่โล่งนะครับ ก็ไปตอนกลางวันแบบนี้นะครับโอ้โหอากาศเรียกได้ว่าร้อนมากนะครับ ผลปรากฏว่าเดินข้างนอกเนี่ยได้ประมาณสัก10 นาทีเท่านั้นเอง คือเหงื่อนี่แบบว่า เต็มตัวเลยนะครับ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันอับชื้นน่ะแล้วมันก็เปียกมันก็แฉะเราก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่ค่อยสบายตัวเลยนะครับ บังเอิญว่าได้เจ้าตัวนี้มานะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาตัวนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับ เดี๋ยวฟ้าจะพามา unbox นะครับ เจ้ากางเกงในไข่เย็นของทาง GQ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในกางเกงในเนี่ยมันมีเทคโนโลยีอะไรที่ช่วยเราได้บ้างนะครับ แล้วเดี๋ยว ใกล้ๆนี้นะครับฟ้ามี plan จะไปเดินเที่ยวที่จตุจักรอีก ซึ่งบอกได้เลยว่าร้อนไม่แพ้กันนะครับ แล้วเดี๋ยวผลลัพธ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้จะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงละกันครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูเทคโนโลยีกันก่อนละกันนะครับ ว่าเจ้ากางเกงในตัวนี้นะครับ มันมีเทคโนโลยีอะไรบ้างนะอย่างแรกเลยนะครับเขาบอกว่ามันช่วยให้อากาศภายในจุดอับชื้นของเราเนี่ยนะครับ เย็นลงได้มากถึง2องศาเลยทีเดียวนะครับอาจจะก็จะเย็นขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องรอติดตามผมได้ไปลองใช้จริงๆก่อนนะครับ ตัวเนื้อผ้านะครับของเจ้ากางเกงในตัวนี้นะครับ ก็ทำมาจากผ้าไนล่อนกับสปันเด็กนะครับ รวมกันนะครับ ผสมกันเนาะเขาก็เคลมว่ามันจะเนื้อนุ่มแล้วก็ละเอียดมากนะครับ ซึ่งฟาสก็เพิ่งได้ลองสัมผัสจากข้างนอกนะครับ เท่าที่ดูก็เหมือนน่าจะก็ดูนิ่มดีนะครับ ส่วนกางเกงนะครับ กางเกงตัวนี้จะเป็นทรงกางเกงแบบขายาวเลยนะครับ แล้วตัวนี้เขาบอกว่าเขาทำมายาวพิเศษเพื่อไม่ให้มันม้วนกลับขึ้นมานะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงนะครับเขาบอกว่า มันช่วยระบายอากาศได้ดีมากกว่า ผ้าทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ให้อากาศไหลเวียนได้ดีขึ้นเนี่ยมากถึง5เท่า แล้วก็เป็นกางเกงในที่ แห้งเร็วมากๆด้วยเวลาตากนะครับ ส่วนสาเหตุที่เขาทำให้อุณหภูมิมันลดลงได้เย็นมากถึง2องศาเนี่ยเขาบอกว่าเขามีการใส่เจลชนิดพิเศษนะครับ อยู่ที่ ตรงเป้านะครับของเจ้าตัวกางเกงในนี้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับเขาก็จะมีเขียนบอกหมดเลยนะครับว่ามันมีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับหลักๆก็จะเป็นอย่างที่ฟาสเล่าไปนะครับแล้วก็ทรงของกางเกงในนะครับเขาบอกว่าจะไม่ทำให้เกิดการเสียดสีกันนะครับระหว่างพวกอวัยวะต่างๆของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงเนาะนะครับตอนนี้ฟาสก็ทำการแกะกล่องออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับรูปร่างลักษณะนะครับฟาสมองว่ามันเหมือนเป็นกางเกงบ็อกเซอร์มากกว่านะครับซึ่งฟาสก็เข้าใจว่าก็มีผู้ชายหลายๆท่านนะครับก็ใส่บ็อกเซอร์แทนกางเกงในก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ด้านในนะครับอย่างที่เขาเคลมไว้หน้ากล่องเนาะว่าจะมีตัวแผ่นเจลเย็นนะครับอยู่ด้านตรงเป้านะครับแบบนี้เลยแล้วก็ด้านในนะครับตรงนี้สำหรับเวลาท่านผู้ชายนะครับเข้าห้องน้ำเนาะก็สามารถเปิดออกมาได้เลยนะครับก็จะไม่ต้องถกว่าง่ายๆแล้วกันไม่ต้องถกให้ลำบากนะครับก็สามารถเปิดรูตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถทำธุระส่วนตัวได้เลยนะครับ ตัวด้านหลังนี้นะครับก็จะมีห่วงนะครับเอาไว้แขวนนะครับเผื่อท่านไหนอาจจะไปแคมปิ้งไปทำกิจกรรมอะไรที่แบบ ไม่ได้มีราวตากผ้าให้ตากเป็นกิจจลักษณะแบบนั้นนะครับก็สามารถใช้เจ้าตัวนี้แขวนตากได้นะครับ ตัวผ้านะครับถ้าเรามาดูใกล้ๆเนี่ยผ้าจะเป็นผ้าที่ค่อนข้างมีความบางแต่มีความยืดหยุ่นได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าฟ้านมองอย่างเงี้ยนะครับมันสามารถมองทะลุเห็นมือของฟาสได้เลยนะครับก็ น่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เขาเคลมไว้นะครับที่เขาทำให้มันระบายอากาศนะครับได้มากกว่าปกติมากถึง5เท่าก็ถ้าเรามาดูใกล้ๆเนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามันเป็นตะข่ายที่ มีรูระบายอากาศเนี่ยค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวไปจตุจักรกันนะครับแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวฟ้าจะมาอัปเดตให้ฟังนะครับหลังจากที่ฟ้ากลับจากสวนจตุจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับตอนนี้ฟ้าได้มาถึงจตุจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแดดก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับค่อนข้างร้อนเลยแล้วก็ คือตอนนี้นะครับอากาศจะรู้สึกว่าค่อนข้างจะอบๆนะครับเหมือนก้ำกึ่งว่าฝนจะตกหรือเปล่านะครับมันก็เป็นโอกาสดีเลยทีเดียวนะครับที่เราจะได้มา เทสกับเจ้ากางเกงในไข่เย็นของเรานะครับว่ามันจะสามารถช่วยเราได้มากน้อยขนาดไหน ตอนนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ในโซนตรงที่ขายปลากันนะครับซึ่งสำหรับโซนนี้ฟ้าจะรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างร้อนนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยว่าหลังคาเตี้ยเนาะแล้วก็อากาศข้างในทั้งสองฝั่งเนี่ยมันจะเป็นร้านค้าทั้งหมดเลยนะครับมันก็จะทำให้อากาศเนี่ยค่อนข้างจะ <coughs> อบอ้าวนะครับแล้วก็ตอนนี้แค่ลงมาจากรถได้ไม่นานเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็ เริ่มเหงื่อซึมๆแล้วนะครับ ตอนนี้เดินมาได้ประมาณสักแค่ประมาณสัก15 นาทีนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นได้เลยว่าหน้านี่เยิ้มหมดแล้วนะครับ คือแบบเหงื่อนี่ออกคือร้อนมากนะครับ อากาศแบบอบมากนะครับ ถ้าดูเสื้อนี่คือแบบ เหงื่อนี่ซึมออกมาทั้งตัวแล้วนะครับ แล้วก็ แต่ว่าในส่วนของตัวกางเกงในที่ใส่อยู่นั้นก็ยังไม่ได้รู้สึก ไม่ได้รู้สึกเยิ้มหรือไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ ก็ยังแบบรู้สึกปกติเหมือนตอนเมื่อเช้าที่เพิ่งใส่มาอยู่นะครับ ก็โอเคนะครับ อากาศโอ้โหร้อนมากนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ห้างหน้าห้าง JJ Mall เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้นี่คือแบบเสื้อผ้าตัวนี้เรียกได้ว่าแบบเปียกไปหมดทั้งตัวเลยนะครับ แต่ว่า ด้านล่างนะ <laughs> ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ โหอากาศอบจริงๆนะครับ ให้ดูแดดข้างนอก เหมือนเมื่อกี้เดินอยู่ข้างในนี่มีความรู้สึกเหมือนเดินอยู่ในตู้อบเลยนะครับ ไปเดี๋ยวตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างในก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปฟังอีกทีตอนสรุปประสบการณ์เลยละกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็โอเคนะครับฟาสก็ได้กลับมาจากจตุจักรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสลองนะครับ ตัวนี้นะครับ เจ้ากางเกงในไข่เย็นนะครับ GQ นะครับ มาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับฟาสก็จะมาสรุปให้ฟังเนาะว่าฟาสชอบอะไรแล้วก็ เรื่องไหนควรที่จะเพิ่มเติมบ้างนะครับอ่ะก็ มาถึงคำถามที่เพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมักจะถามกันเข้ามาก่อนเลยว่าเฮ้ยไอ้กางเกงในไข่เย็นเนี่ยชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามันเป็นกางเกงในไข่เย็น มันเย็นจริงไหมนะครับ ก็คำตอบก็คือว่า จากประสบการณ์ที่ฟ้าลองใช้มานะ มันไม่ได้เย็น feel แบบเฮ้ยฉันทาแป้งเย็นแล้วมันรู้สึกเย็นชุ่มฉ่ำอะไรแบบนั้นน่ะนะครับคำตอบก็คือว่ามันไม่ได้เย็นนะครับ เพียงแต่ว่ามันระบายอากาศได้ดีมากๆเลยเทียบกับการที่ใส่กางเกงในของแบรนด์อื่นๆ มันไม่ใช่ว่าเราเหงื่อไม่ออกนะ คือตอนเราไปเดินร้อนๆ ออกไปทำกิจกรรมไปมีแบบ activity ต่างๆ เนี่ยเหงื่อเราออกเหมือนเดิม แต่เราไม่รู้สึกว่ากางเกงในเราเปียกเลยอะเพื่อนๆพอนึกภาพออกปะคือเรารู้สึกเหมือนแบบตอนเช้าเราใส่มายังไงอะตอนกลางวันตอนบ่ายตอนเย็น เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนเดิม แล้วก็จุดที่2นะครับที่ฟ้ารู้สึกว่ามันดีเนี่ยก็คือไอ้ช่องตรงข้างหน้าเนี่ยนะครับพอเวลาเราใส่ออกไปข้างนอกเนาะแน่นอนเราก็จะต้องมีการเข้าห้องน้ำตามสาธารณะอะไรแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติ ซึ่งฟ้าต้องบอกก่อนเลยว่า ถ้ามันเป็นกางเกงในผู้ชายปกติเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำช่องอยู่ข้างบน แต่ส่วนใหญ่เขาจะทำช่องอยู่ข้างๆ ก็คือเหมือนกับว่าให้เราแหวกข้างๆนะครับ แล้วก็ทำธุระส่วนตัวของเรานะครับ ซึ่งพอมันเป็นช่องข้างๆเนี่ยฟ้าต้องบอกเลยว่าฟ้าไม่เคยใช้เลยถ้ากางเกงในทั่วๆไปนะ เพราะมันลำบากอะ่ะ คือ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดีแต่มันลำบากเอาเป็นว่ามันไม่ค่อยถนัดละกันนะครับแต่พอมันมีฟังก์ชันที่แบบอยู่ข้างบนแบบเนี้ยเราก็ลองใช้ดูละกันนะครับผลปรากฏว่าเฮ้ยมันทำให้เราเนี่ยทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำของเราเนี่ยได้สะดวกมากๆมันง่ายมากๆเลยคนที่ไม่เป็นผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่ฟาสพูดนะแต่ว่าแบบเอาเป็นว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยคุณลองใช้ดูนะครับแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยทุกอย่างมันดูง่ายไปหมดการที่จะเอาออกมาทำธุระการที่จะเก็บเข้าไปหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ทำให้มันดูง่ายไปหมดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ฟ้าชอบแล้วก็รู้สึกว่ามันดีนะครับจุดที่3ที่ฟ้าชอบก็คือว่า พอเจ้ากางเกงในไข่เย็นตัวเนี้ยเนาะมันทำเป็นในรูปแบบของกางเกงขายาวนะครับมันทำให้คนที่อาจจะรูปร่างใหญ่นิดนึงนะครับหรือว่าอย่างตัวฟ้าเองเนี่ยฟ้ามีการเล่นเวทด้วยเนาะมันก็จะมีบางช่วงเวลาที่เราเพิ่มน้ำหนักตัวนะครับพอเวลาเราเพิ่มน้ำหนักตัวเนี่ยเราเดินออกไปข้างนอกเนี่ยมันจะมีอาการขาเบียดกันแบบนิดๆนะครับซึ่งฟ้าว่ามันก็เป็นปกติของคนที่น้ำหนักตัวขึ้นเพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วนะครับแต่พอกางเกงตัวนี้มันมีขาเนาะมันทำให้เวลาเราเดินอ่ะมันไม่เกิดการเสียดสีกันเลยอ่ะเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเหมือนเราใส่กางเกงบ็อกเซอร์ที่มันแบบมันสบายมัน firm ไปกับขาไปกับตัวเรามากๆเลยแล้วก็เวลาเราเดินมันไม่เกิดการเสียดสีกันเลยแม้เราจะเหงื่อออกแม้เราจะแบบอย่างไรก็ตามนะครับเราไม่รู้สึกเสียดสีเลยนะครับสำหรับตัวฟาสเนี่ยก็จะมีประมาณ3จุดหลักๆเท่าที่ฟาสลองใช้มาแล้วก็รู้สึกชอบนะครับส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยส่วนตัวฟาสเนาะนะครับฟาสมองว่าราคามันแอบแรงไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับราคาที่หน้ากล่องเนี่ยอยู่ที่799 บาทนะครับเพื่อนๆคนไหนถ้าซื้อได้ถูกกว่านี้หรือว่าช่วงไหนที่มีโปรก็อาจจะรู้สึกว่ามันโอเคนะครับกับราคานี้แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะครับ กางเกงในที่ฟ้าใช้เนี่ยนะครับปกติ rate จะอยู่ราคาประมาณสักตัวละประมาณ500 บาทรวมโปรรวมอะไรแล้วเนี่ยนะครับจะอยู่ประมาณ500 บาทเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้มันอยู่ที่799มันก็แพงขึ้นมาอีกประมาณสักประมาณ300 บาทนะครับสำหรับตัวฟาสเนาะฟาสมองว่าราคามันก็สูงนิดนึงนะครับทีนี้ถ้าถามฟาสว่าเจ้ากางเกงตัวนี้ฟาสแนะนำสำหรับใครบ้างนะครับ ถ้ามองเป็นภาพรวมกว้างๆเนี่ยฟาสแนะนำสำหรับทุกคนเลยนะครับแต่แนะนำในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนกางเกงในที่เรามีทั้งหมดทุกแบรนด์มาเป็นแบรนด์นี้เท่านั้นหรืออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าฟ้าเนี่ยมองว่าเรามีติดบ้านไว้สักตัว2ตัวเนี่ยก็ดีเหมือนกันเพราะว่า activity หรือว่ากิจกรรมของแต่ละคนเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะเป็นสายที่แบบ activity เยอะตอนเช้า ทำงานออฟฟิศตอนเย็นไปเล่นฟิตเนสต่อนะครับมีเจ้าตัวเนี้ยติดบ้านไว้เนี่ยนะครับฟ้าก็มองว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะหรือว่าอย่างบางครั้งบางคราวนะครับที่เราไปเที่ยวนะครับเช่นไปเที่ยวทะเลแบบเนี้ยมันหลีกเลี่ยงอากาศร้อนไม่ได้อยู่แล้วนะครับหรือว่าบางคนชอบไปปีนเขา ไปทำกิจกรรมที่มันมี activity เยอะๆเนี่ยนะครับเรามีติดตู้ไว้เนี่ยสักตัว2ตัวแล้วเราเลือกใช้ตามวันที่เราจะไปทำ activity เนี่ยนะครับฟาสว่ามันเป็นอะไรที่เหมาะแล้วก็ค่อนข้างตอบโจทย์มากเลยก็อย่างที่ฟาสบอกไปแล้วเนาะนะครับว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับราคาตัวละ799 บาทนะครับสำหรับตัวฟาสมองว่ามีติดตู้ไว้บ้างก็ดีนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับมีประสบการณ์การเคยใช้กางเกงในไข่เย็นนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ แชร์นะครับ คอมเมนต์นะครับเป็นวิทยาทานนะครับหรือว่าเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆ ท่านที่ตามมาหลังๆนะครับแล้วก็อยากจะเข้ามาอ่านดูนะครับว่าประสบการณ์เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ช่วยคอมเมนต์นะครับเป็นความคิดเห็นให้กับฟาสเพิ่มเติมด้วยนะครับถ้าใครนะครับชอบคลิปรีวิวประมาณนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับฟาสด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับฟาสแล้วก็กางเกงใน GQ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรนะครับก็เดี๋ยวพบกันในคอนเทนต์ถัดไปครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ